สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำร้านอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ ใกล้จะช่วง Christmas แล้วก็เลยมาดูเป็นธีม Christmas นะคะ ตอนนี้ก็ใช้เทคนิคแบบโพลีเจลเลยก็คือต่อคล้ายๆเล็บจริงออกมา ซึ่งค่อนข้างนุ่มมากเป็นเจลนะคะคล้ายเล็บจริงมาก อันนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังลงสีพื้นเป็นไง เหมือนเล็บจริงเลยเนาะแต่จริงๆอันเนี้ยคือทำให้เล็บเราหนามากยิ่งขึ้นนะก็นะคะแล้วก็แบบ เทคนิคคือดีจริงๆอ่ะ แล้วก็ใช้เรื่องเกี่ยวกับสติกเกอร์เข้ามาแปะติดเนาะ เป็นสติกเกอร์สำหรับทำเล็บโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเนียนมากแล้วก็ไม่ได้นูนใหญ่อะไรเลย สติกเกอร์สำหรับเล็บโดยเฉพาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายน่ารักมาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังหา การทำเล็บแบบน่ารักน่ารัก อยากทำเป็นเล็บเจล เล็บ
แล้วก็เนียนขึ้นลง
จะเป็นพี วี ซี เราก็มีนะ หรือว่าจะทำกับเล็บจริงก็ได้ อันเนี้ยเราแบบ อยากให้ลูกค้าได้เลือกโดยเฉพาะแล้วสติกเกอร์ของ Christmas ไม่ได้มีลายแค่นี้นะคะ เป็นลายที่แบบว่าเยอะกว่านี้มากให้มาเลือกกันที่ร้านดีกว่า ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ลองดูลายเล็บไปนะอันนี้ก็ภูมิใจมาก ที่ต่อไปเรื่อยๆ